เดี๋ยวช่างขอดูหน่อยนะคะ นี่ ต่ออยู่สุดโคนมาเลย แล้วเดี๋ยวไปดูหน้าเพจว่ามันเป็นยังไง ช่างขอตัดหน่อยนะจ๊ะ ขอโทษนะคะ เสร็จแล้วจะไปกินอะไรกันต่อคะ
กลับบ้านค่ะ
กลับบ้าน บ้านอยู่ไหนนะคะ
อยู่แยกอำเภอบ้านผืออะค่ะ แยกอำเภอบ้านผือเข้าไปประมาณเก้ากิโล
อืม
ไปเลยหน้าเทคโนไปอะค่ะ เทคโนโลยีอีสานเหนือ
อ๋อ อันนี้ขับออกมาตอนกี่โมงคะ
อันนี้ออกมาทำธุระก่อนค่ะ ออกมาประมาณ
นิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค
สู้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 
สู้ๆนะ ช่างในตำแหน่งแล้วจ้า ฮึบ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 
สู้นะ
ออกมาได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ออกแล้ว
เก่งมากๆเลย อันนี้แหละค่ะที่คุณลูกค้าตัดแล้วไม่ออก
ใช่ เพราะว่าหนูดูหน้าเพจอะหนูว่ายังไงยังไงก็ต้องเป็นเหมือนลูกค้าคนอื่นแน่ๆเลยอืม
อ่ะ
เออเอามันกลับไปทุบที่บ้าน
เดี๋ยวเช็ดให้ก่อน เอากลับไปทำอะไรนะ
ไปทุบค่ะ
เอาไปทุบ
หมั่นไส้มัน
โถ
มันสร้างความเจ็บปวด เห็นไหม เนี่ยถ้าไม่เอามาออกอ่ะมันก็อยู่มันก็ลึกอ่ะ
อืม เนี่ย สุดยอดไปเลยนะ
โอ้
โอ้โห
เนี่ยหนูเห็นแต่ของลูกค้าท่านอื่นในหน้าเพจอ่ะ
เป็นยังไงคะ ดูสดแล้ว
แล้วยิ่งเป็นเคสของของแฟนตัวเองอีก
ประทับใจกับการดูสดไหมคะ นิดหนึ่งนะคะ
แต่หนูว่าดูหน้าเพจอะรู้สึกว่าเหมือนกับเราไปจ้องอย่างนี้เลยนะ
อ๋อมันใกล้ใช่ไหมคะ
แต่อันนี้เรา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 ยังดูไกลไปนิดนึง
เรายังดูไกลไปนิดนึง อีกนิดนึงก็มาตัดแทนช่างแล้วค่ะเนี่ย อ่า โอเค ออกหมดแล้ว เดี๋ยวช่างวัดให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหนค่ะ
อืม
มันไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวมันหนาด้วย เห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นความหนาของเขาไหมคะ
โอ้เห็นไหมจาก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 ตรงที่ดูว่าถูกตัดอะ
โอเค เรียบร้อยค่ะ